คุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ ในตอนนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของ สวดคาถามหาเมตตาใหญ่แก้ไขปัญหาชีวิต เมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีโอกาสฟังรายการวัฏจักรชีวิต ดำเนินรายการโดยอาจารย์จันงาม รัตนพงษ์และทีมงานสังฆทานธรรม ซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุคลื่นไทยธรรม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ได้เล่าถึงประวัติของพระเดชพระคุณ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม เกี่ยวกับการสวดคาถามหาเมตตาใหญ่ว่า มีชายสูงวัยคนหนึ่งมีความทุกข์มาก เนื่องจากลูกชายเขาหายออกจากบ้าน และไม่มีข่าวคราวติดต่อกันมาเลยเป็นเวลา สิบสอง ปีแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เขาเคยทำบุญอุทิศไปให้เขา และเคยอธิษฐานจิตว่าถ้าหากว่าลูกได้ตายไปแล้ว ก็ขอให้มาส่งข่าวด้วย แต่ก็ไม่เห็นมาส่งข่าวเลย จึงอยากขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อได้แนะนำว่าที่ลูกเขาไม่มาส่งข่าวนั้นก็เพราะเขายังมีชีวิตอยู่ แต่เขามาไม่ได้ เพราะกำลังใช้หนี้เวรกรรมอยู่ แต่ถ้าอยากให้ลูกกลับมา อาตมาขอให้โยมสวดมนต์บทคาถามหาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละสามจบ ติดต่อกันเก้าเดือน อย่าให้ขาด หลังจากสวดครบเก้าเดือนแล้ว ลูกของโยมจะกลับมาภายในสามวัน หลวงพ่อได้อธิบายว่า บทแผ่เมตตาใหญ่เป็นบทสวดที่เทวดาเขาสวดกัน การที่ท่านแนะนำให้สวดอย่างนี้ เพราะเห็นว่าเขาเป็นผู้ที่มีความเพียรสูง สามารถที่จะทำตามที่ท่านแนะนำได้ การสวดมนต์ที่ยาวและติดต่อกันเช่นนี้เป็นภาวนามัย คือการทำบุญด้วยการเจริญภาวนา ผู้ที่ทำได้จะเกิดมหาอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ อันหนึ่ง พ่อแม่ลูกซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกันนั้น สามารถทำบุญให้กันได้ บุญที่พ่อทำด้วยการสวดมนต์คาถามหาเมตตาใหญ่ทุกคืน คืนละสามจบติดต่อกันเก้าเดือนมิได้ขาดนี้ จะส่งผลให้ลูกชายของเขาพ้นจากเวรกรรมที่เผชิญอยู่ได้ ทราบภายหลังว่าลูกชายของเขาไปทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนที่ประเทศลาว แต่ถูกเพื่อนหักหลังให้ต้องคดีความ ถูกตำรวจที่ประเทศลาวจับ และศาลตัดสินให้ติดคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี หลวงพ่อยืนยันว่า ถ้าหากชายคนนั้นได้สวดมนต์บทคาถามหาเมตตาใหญ่นี้ ครบตามที่ท่านแนะนำ ลูกชายของเขาจะได้รับการผ่อนโทษและกลับบ้านมาหาพ่อของเขาในเร็ววัน ผู้ที่มีปัญหาหนักมองไม่เห็นหนทางแก้ไข จะลองใช้วิธีตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำดูบ้างก็ดี บางทีปัญหาที่ท่านเผชิญ อาจจะพบทางออกได้อย่างปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ และปาฏิหาริย์ สาธุ สาธุ สาธุ